ส่วนอันนี้ก็คืออาคารที่สุดท้าย
อาคารล่าสุดครับล่าสุดเราวันนี้เรามา3อาคาร
ครับ
3อาคารเอาง่ายๆเนาะ
ก็คือโบสถ์
ก็คือเป็นแลนด์มาร์กก็คืออุโบสถแก้ว
ครับ
จุดเช็คอินก็คือศาลาทรงไทย
ครับ
จุดเช็คอินล่าสุด
อันนี้คืออันใหม่
ในยุคปัจจุบันนี้คือศาลาสวรรคาลัย
ครับ
นะครับชื่อก็รู้ว่า สร้างหลังจากที่
อ๋ออ๋อ
พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับเจตนาก็คือเป็นศาลาในการปฏิบัติธรรม นะครับวัดสังฆทานเนี่ยอะไรก็อิงเรื่องการปฏิบัติเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าจะให้คนมีศรัทธาก็ต้องให้เขาปฏิบัติให้เขาเห็นผลก่อน นะครับถ้าเขาเห็นผลของการปฏิบัติแล้วศรัทธาเขาก็จะมากขึ้นจนกระทั่ง
อืม
เข้าใจในธรรมะมากขึ้น
อันนี้พื้นที่ทั้งหมดมีทั้งหมด3ชั้นใช่ไหม 3ชั้นชั้นล่างใช้ทำอะไรอ่ะ
3 ชั้นครับ ชั้นล่างใช้เป็นทำวัดสวดมนต์นะครับเป็นที่แสดงธรรมแล้วก็เป็นห้องรับรองครูบาอาจารย์
อ่า ประชุม อืม
เราพระมหาเถระมาจากต่างจังหวัดก็ดีมาจากต่างวัดก็ดีนะครับแล้วก็รับรองท่าน
ครับ
เมื่อท่านถึงเวลาที่แสดงธรรมท่านก็ออกมาแสดงธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ด้านนู้นจะเป็น ปัญญานะครับเป็นปริยัตินะครับ ทางพระก็มี3แบบ
ครับ
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
อืม
เมื่อเราปริยัติคือเราอ่านแล้ว
ครับ
ครับ
เราก็มาปฏิบัติ
ครับ
ปฏิบัติแล้วปฏิเวทคือผลที่ได้รับจากการประพฤติปฏิบัตินะครับ
ก็เหมือนห้องสมุด
ใช่ครับห้องสมุดนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นส่วนของ เป็นพุทธบูชา
ครับ
แล้วก็เป็นอาจาริยบูชา
ครับ
นะครับเป็นพระพุทธรูปนะองค์ประธานก็คือพระพุทธรูปหยกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหยกก้อนเดียว ก้อนเดียว
สีเขียวนู่น
สีเขียวนั่นแหละครับ
ส่วนสีขาวนั่นคือหินอ่อนปกติอ๋อเป็นฐาน
หินอ่อนเป็นฐาน ส่วน รูปปั้นก็จะมีที่โยมเห็นนะครับเป็นรูปปั้น
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์นะครับมีพุทธรูปไม้นะครับซึ่งเหล่านี้เป็นของเก่าที่ถวายมา
ครับ
นะครับทางวัดสังฆทานก็นำมาประดิษฐานไว้เพื่อให้โยมได้มีโอกาสได้เป็นการสักการะบูชาด้วยนะครับ
จริงพออยู่อาคารข้างในมีป้ายอยู่ข้างนอก
ครับ
เวลาเดินผ่านมาก็จะ รู้สึกว่ามันไกลนิดนึงแล้วก็มีคนปฏิบัติธรรมอยู่ข้างหน้าถ้าเป็นคนแบบ
มันไกลนิดนึง
ถ้าจะมาเช็คอินนะผมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นที่
อ๋อ มันคุ้มหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับมันเป็นที่ขอ
ส่วนตัวของพระ
ง ไม่ใช่ฮะของคนปฏิบัติธรรมหรือเปล่าหรือว่าเรามาแค่ชนแค่คนปฏิบัติธรรมแค่นั้นแต่จริงๆคือสามารถเข้ามาได้
สามารถเข้ามาชมได้คือทุกคนมาชมได้เคยถาม ครูประหลัดพดินสิริวัฒโนหลวงพ่อไพลินเจ้าวาดสังฆปัจจุบันว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำไม มันไกลหลวงพ่อไม่ตั้งไว้นอกเอ้า
อืม
คนเราถ้าไม่ลงทุน ผลที่ได้มันจะคุ้มเหรอ
อืม
วิริยะบารมีขันติบารมี มาถึงนี่เราเกิดศรัทธาบารมีขึ้นมาแล้วก็ทำปัญญาบารมีให้เกิดเพราะนั้นหลวงพ่อว่าถ้าคนเขาไม่มีบุญเขาเดินมาไม่ถึงหรอก เดินมากลางทางเจอน้ำปานะเมื่อสักครู่
ก็หยุดครับ
ก็หยุดแล้วก็ถึงแล้วงวดหน้าค่อยมาใหม่ แต่ถ้าคนมีบารมีจริงๆ ถึงนี่เหมือนญาติโยมเนี่ยครับถึงนี่เลย
นี่ผมมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่า
เพิ่งจะมาถึงที่
เพิ่งจะมาถึงเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็หาจากป้ายนึกว่าอยู่ที่จริงๆอ่ะคิดว่าอยู่บนศาลาเรือนไทยด้วยซ้ำหรืออาคารใหม่อะไรจตุรมุข
จตุรมุข
แต่ไม่ใช่คือก็ต้องเข้ามาอีก
จริงๆคืออยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่เนื่องจากว่ายังไม่เสร็จ ที่มันก็คือ ที่นี่มันได้
เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยกว่าแล้วองค์ประกอบคุ้ม ถ้าโยมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเหมือนโยมเนี่ยสัมผัสด้วยตัวเองรู้ว่า
ครับ
มัน
เข้ามาแล้วคุ้มเข้ามาแล้วรู้สึกดี
ใช่ ดี
ผมมีข้างหน้าเหมือนเป็น พระสยามเทวาธิราชหรือเป็น
เป็นพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิ
แต่เป็นองค์ยืน
เป็นองค์ยืน
เราเคยเห็นแต่องค์นั่ง
นี่ก็เรียกว่าเป็นเส้นเครื่องทรงจักรพรรดิ นะครับถ้าโยมเห็นจะมีหลายอย่างนี้เป็น
อืม
ชื่อท่านอาตมาจำไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นพระไพริน พระไพรินนะครับองค์นี้จะเป็นปาง ห้ามญาติ
นี่คือกระจกหรือเปล่า
เป็นแก้วกระจกใช่ครับกระจกเรียงกันขึ้นไป ตอนที่ประกอบเนี่ยก็คือค่อยๆทีละแผ่นทีละแผ่นขึ้นไป
ครับ
อันนี้เรียกว่าถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิเนี่ย
อืม
หักได้ครับอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เรานั้นได้เห็น พระพุทธรูปต่างๆจะมีที่มาที่ไปที่ควรจะศึกษา
ครับ
การที่เรากราบไหว้อะไรก็ตามการที่เรามีศรัทธาต่อสิ่งไหนก็ตามเราควรจะศึกษาถึงต้นเหตุ ผู้ทรงสอน กับบรรดาปัญจวัคคีย์ว่าทำใดเกิดแต่เหตุ ธรรมนั้นย่อมมี การดับไปเมื่อเหตุนั้นดับไป ทุกคนเกิดมาแล้วต้องดับแต่เหตุที่มันเกิด ถ้าเราสาวไปหาเหตุได้ เราจะเข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนโยมบางคนนะครับมีทุกข์เราก็ต้องไปหาว่าทำไมมันทุกข์ล่ะ ทุกข์จริงๆหรือเปล่า
เหตุจากการเกิดทุกข์
ใช่ครับบางคนทุกข์เพราะไปยึดคำของคนอื่น นี่ก็จะเป็นห้องรับรองพระเถระบางองค์ท่านแพ้เครื่องปรับอากาศ
อ๋ออันนั้นมีเครื่องปรับอากาศ
ใช่ใช่บางองค์ท่านอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ครับด้านในก็จะมีต้นโพนะครับมีการเอาเศษไม้มาฉลุให้เป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองและหลวงพ่อปรินเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ยเน้นเรื่องของความคุ้มค่า ท่านบอกว่าอะไรก็ตามที่เราเกิดมาแล้วเราไม่ต้องเป็นหนี้เขาเนี่ยมันดีที่สุด เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้
อืม ครับ
ถ้าไม่หมดหนี้ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีก หนี้กรรมเนี่ยมันสำคัญ ถ้าเราเปรียบเทียบ กรรมก็คือต้น
ครับ
เวรก็คือดอก
ครับ
เราไม่จองเวรก็ได้ไม่เก็บดอกก็ได้แต่กรรมต้นยังไงก็ต้องใช้
อืม
ถึงเจ้าหนี้ก็จะยกให้
อืม แต่มันก็ยังมีอยู่
มี นี่คงไม่ต้องเอ่ยนี่คือ
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรจำลองนะครับซึ่งลักษณะของท่านเนี่ยรวมถึงความสงบ
ครับ
นะครับในศาลา สวดบำเพ็ญกุศลศพส่วนใหญ่จะเป็นปางสมาธิ เพราะคนกำลังโศกเศร้ามาคนกำลังโศกเสีย
อืม อืม
มาเจอตรงนี้ก็เกิดความสงบ เวลาไปบ้านไปเรือนก็จะเป็นปางมารวิชัยก็คือชนะอุปสรรคต่างๆไปได้หลวงพ่อสนองเคยพูดในงานกิจนิมนต์ว่า
อืม
เรื่องของชีวิตน่ะ มันไม่มีหรอกชีวิตที่ราบเรียบราบรื่น
ครับครับ
ชีวิตมีแต่คลื่นลมเพียงแต่ว่าเราต้องเป็นเรือที่แข็งแรง น้ำนั้นพาเรือไปได้แล้วก็จมเรือได้ น้ำที่ทำให้เรือจมคือน้ำที่อยู่ในเรือ ไม่ใช่น้ำนอกเรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีศีลสมาธิปัญญาเป็นเรือที่แข็งแรงน้ำก็เข้าเรือไม่ได้เรือก็ไม่สามารถที่จะจมลงไป
อืม
เรือก็สามารถเล่นฝ่าอุปสรรคไปได้เพราะนั้นชีวิตที่ราบเรียบไม่มีความว่าราบรื่นมีแต่ว่าทำให้มันไปตามครรลองของมัน นะครับนี่เป็น เรียกว่าเป็นหินอ่อนนะครับหินอ่อนนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมโยมชิ้นเดียวกันหมด
นะฮะ
ครับ อาตมาก็เรียกชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ
ก็เป็นหินใช่ไหม
เป็นหินครับ
มองที่แรกนึกว่าเรซิน
เห็นแบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็น
เนาะ
โปร่งแสง
ส่วนใหญ่เป็นก้อนกลมก้อนกลม
โปร่งแสงทึบแสง
ชุบแสงใช่หายากพอสมควร นะครับ
มีสมเด็จ องค์ประถม
สมเด็จพระปฐมนี่ก็ทรงเครื่องจักรพรรดิเหมือนกันองค์ที่
ครับ ที่ยืน
ยืน อยู่ ก็ถือว่า
อันนี้ของทางวัดเป็นคนทำ
ครับ โยมถวายอีกเหมือนกัน
อ๋อ
โยมถวายอีกเหมือนกันนะครับก็ถือว่า โยมเนี่ยก็มีศรัทธาคนสมัยก่อนสร้างวัดแข่งกัน วัดไหนจะได้บุญสังเกตวัดใกล้ๆกันหมด
ใช่ใช่ ครับ
ปัจจุบันนี้ย่อลงมา บางคนไปหาสินแส ไปหาหมอดูแก้กรรม
ครับ ครับ
จริงๆแล้ว ถวายของก็แก้กรรมได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำของเราทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ อืม คือถวายเสร็จแล้วก็ยังทำกรรมต่อก็จบไป
ก็
ไม่มีอะไร
ใช่
ก็เท่ากับ
มันสบายใจแค่ชั่วขณะแต่กรรมไม่ได้หมดไปนั่นเองเพราะนั้นบางอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องของแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
อืม อืม
ต้องลงมือปฏิบัติโยมถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอกอาตมาเองเพราะปฏิบัติถึงได้พอจะมาคุยกับญาติโยมได้
ครับก็ขออนุญาตสอบถามหลวงพี่ครับพอดี จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการที่หลวงพี่เกริ่นมาสักครู่ก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของพระอรหันต์ในภายในบ้าน
ครับ
ทีนี้ ถ้า ได้มีการทะเลาะกับหรือว่าไม่พูดแล้วไม่ มีปัญหากับพระอรหันต์ในบ้านเนี่ยจะมีทางแก้หรือยังไงได้ไหมฮะ
ท่านยังอยู่ในบ้านเราไหม
ตอนนี้คือเราแยกครอบครัวมาครับ
ในครอบครัวมานะครับ
ครับ
เป็นปัญหา พื้นๆโยม
ครับ
ปัญหาทั่วไปใครๆก็โดนกับตัว
ครับ ครับ
นะครับ โยมลองนึกดู พ่อแม่เนี่ยนะครับเลี้ยงเรามา
ครับ ครับ
อืม
พ่อแม่เลี้ยงพระหลานที่บ้านเลี้ยงเรามาเนี่ยเขารู้ทุกอย่างในตัวเราหมด
ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
เขารู้ทุกอย่างตัวเราหมดแต่เราแทบจะไม่รู้เรื่องของเขาเลย
ครับ
เพราะเราอยู่กับตัวของเราเอง
ครับ
เราถูกความรักของเขาบัง ความรักที่เรามีต่อเขา
ครับ
บางคนเนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็ ท่านก็มาอยู่ให้เราแก้ตัวแล้ว
ครับ
นะครับบางอย่างคำน้อย ที่เราพูดไป ท่านก็ไม่เห็นเป็นคำพูดเลย บางครั้งคำใหญ่ที่เราพูดออกไป ท่านก็มองเห็นเป็นคำน้อย
ครับ
คำเปรียบเทียบว่าโอ้แม่แก่แล้วพ่อแก่แล้วอย่าเข้าใจอะไรผมพ่อแม่ไม่เข้าใจหรอก โอ้ผมนี่เรียนจบมาสูงแล้วแต่พ่อแม่ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
การที่ โยมทะเลาะกับท่าน ปัญหาบางปัญหาท่านมองด้วยประสบการณ์ของท่านนึกออกไหมครับ ปัญหาบางปัญหาเรากลับมองด้วยประสบการณ์ของเรา โจทย์เลขปัจจุบันเนี่ยคำตอบมัน
อืม
เหมือนกันแต่วิธีการมันพัฒนาไปมากกว่ากันเพราะนั้นเรามองในลักษณะที่เราเป็นท่านบ้าง อกเขาอกเราอกท่านอกเรา ท่านทำเพราะความรักไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกอยากจะให้ลูกประสบกับความลำบาก โยมลองนึกดีๆก่อน
ครับ
ข้าวน้ำเลือดเนื้อที่โยมมีอยู่ทุกวันเนี่ย โยมได้มาจากใคร โยมบางคนจะว่าเพราะท่านสนุกถึงได้มีเรา แต่ถามว่าพอเราเกิดมาแล้ว ท่านยังสนุกอยู่หรือเปล่า ท่านยังมีชีวิตปกติเหมือนเดิมหรือเปล่า ท่านต้องตัดเวลาไปเที่ยวมาดูแลเรา ท่านต้องทานข้าวน้อยลงเพราะต้องเอาเวลามาดูแลเรา ท่านนอนน้อยลงเพราะท่านต้องเอาเวลามาดูแลเราสิ่งสำคัญคือความสุขของท่าน มาอยู่ที่เราทั้งหมดเลย แล้วเราแค่ความสุขนิดเดียว ที่มีให้กับท่านเราให้หรือยัง ท่านด่าเราเราก็หัวเราะสิ เห็นไหมแม่เราแข็งแรงพ่อเราแข็งแรง ท่านตำหนิเราท่านจู้จี้เราแสดงว่าท่านยังเอาใจใส่เราอยู่ ไม่มีแม่คนไหนหรอกโยมเห็นลูกเป็นผู้ใหญ่แม่ทุกคนเห็นลูกเป็นเด็กทั้งหมดเพราะนั้นเวลาที่เหลืออาตมาอยากจะให้ เอากลับไปทบทวนแล้วก็ลองนึกดูว่า สิ่งที่เราทำกับท่านและสิ่งที่ท่านทำกับเรานั้น ใครได้กำไรมากกว่ากัน
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งคุณพุทธิพัฒน์แล้วก็คุณไพโรจน์นะครับแล้วก็สองคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
คงได้อะไรไปบ้างเนาะ
ได้ครับเยอะเลย
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคสำหรับรายการเด็กวัดวันนี้นะครับวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่หน้าวัดจนมาถึงหลังวัดจนมาถึงพระหยกที่อยู่ด้านหลังอยากเรียนเชิญให้ทุกท่านนะครับเข้ามา จุดเช็คอินใหม่จุดที่สักการะใหม่ของวัดสังฆทานอย่าลืมมากันนะครับสำหรับวันนี้รายการเด็กวัดขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ